วิธี การทำ ทำการ แจ้งเตือนนะครับ เออพูดไม่ชัดหน่อยพอดีว่าเออทำตอนค่ำนะ ตอนนี้ตอนค่ำแล้วครับตอนนี้คือดูนานอนนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่นอนเพราะว่าผมยังไม่ว่างอ่ะ วิธีการรับแจ้งเตือนก็ง่ายๆให้ทุกคนกดติดตาม อันนี้สมมตินะอันนี้ผมยังไม่ได้ติดตามนะอันนี้อันนี้นะขออภัยด้วยนะเพื่อน กดติดตามเสร็จแล้วกดกระดิ่ง กดทั้งหมดการแจ้งเตือนนะนี่นี่นี่ การแจ้งเตือนต้องกดให้ทั้งหมด ก็คือถ้าเราถ้าเราถ้าเราทำแบบแบบเงื่อนไขแบบนี้ใช่ไหม มันจะมีมันแล้ว YouTube ก็จะแจ้งเตือนอีกว่า ว่าคลิปคลิปของใครจะมาถึงนี้นะเห็นไหม อย่าลืมนะ อ่าเพื่อนเพื่อนนายเนี่ยต้อง ต้องกดกระดิ่งให้ฉันด้วยเพราะว่า มันมีคลิปใหม่แล้ว คลิปใหม่คือใครผมอะ คลิปใหม่นี่ นี่ คลิปใหม่มีแล้วนี่ เนี่ย นี่แล้วไม่มีคลิปใหม่ด้วยนะโดนคิดตบจนตาย นะสามารถไปดูได้เลย อ่ะเสร็จแค่นี้ก็บ๊ายบาย